สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดคุณอุ๊บวิริยะได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้มีดาราโนเนมเดินแบบล้อเลียนตัวกูกูเฉยๆอยู่สวยๆเลิศเลิศเดี๋ยวก็มีทัวร์มาลงมันเองแหละ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าอุ๊ยแม่อย่าไปเรียกมันดาราเลยต้องเรียกไอ้จุดๆๆถัดมานะครับบอกว่าไม่สมควรทำเลยจากสงสารเป็นเฉยๆทุกวันนี้ผ่านเกลียดถ้าจะเนรคุณคนแบบนี้นะไม่น่ารักเลยนะนิสัยแย่ทำตัวไม่น่ารักถ้าคิดไม่ได้ ให้กินปลาเยอะๆแบบกูนี่จะได้คิดได้ว่าควรทำหรือไม่ควรทำปลอทำเองกินเองฉลาดเองฝากบอกลุงถัดมานะครับบอกว่าเลิศจ้าคุณแม่อุ๊บถัดมานะครับบอกว่า ขยะมันสกปรกเราไม่ควรลดตัวลงไปเกลือกกลั้วกับขยะชั้นต่ำค่ะดาราดังหรือไม่ ถ้าหล่อระดับติ๊กเจษฎาหรือก้องสหรัฐจะไม่ว่าเลย หนังหน้าก็งั้นๆฟันก็หลอถัดมานะครับบอกว่าคนเนรคุณเดี๋ยวมันจะชิบหายไปตามกรรมมันครับพี่อุ๊บถัดมานะครับบอกว่า เล่นกับหมาหมาเลียปากเล่นกับสากสากตีหัวครับ คางคกขึ้นวอแมงปอใส่ตุ้งติ้งก็ประมาณนี้ถัดมานะครับบอกว่าพี่อุ๊บ ต้องสอนให้มันรู้ว่าสูงต่ำเป็นยังไงบ้างเพราะอีกสองคนนี้มันลืมตัวว่ามันมาจากไหนถัดมานะครับบอกว่าทัวร์เยอะเลยจ้าตอนนี้กำไดใครก่อถัดมานะครับบอกว่าไม่ให้ค่าคนอย่างมันค่ะถัดมานะครับบอกว่า พี่อุ๊บดีได้เท่าพี่อุ๊บหรือเปล่านะถัดมานะครับบอกว่าที่ผ่านมาเห็นความสันดานไม่ดียังไงไม่เคยเม้นด่าแต่พอเห็นคลิปนี้น่ะอดไม่ไหวจริงๆค่ะเกลียดพวกที่เหยียดคนอื่นแต่มึงลืมดูสิ่งที่ตัวเองทำโคตรน่ารังเกียจเลยเวรกรรม มันมีจริงนะสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจถัดมานะครับบอกว่า ทีมพี่แอมถัดมานะครับบอกว่าดาราไร้สังกัดอย่าให้ค่าให้ราคาค่ะปล่อยเขารับกรรมที่เขาก่อขึ้นมาเองค่ะ No name no care เลิศเลิศสวยๆไว้นะคะพี่อุ๊บถัดมานะครับบอกว่า อย่าพึ่งพยองลำพองไปนะคดียังไม่จบพอได้ดีหน่อยนะทำตัวแบบนี้ ถัดมานะครับบอกว่าขุดหลุมฝังตัวเองจริงๆนะรวมทั้ง YTB ที่ล้อเลียนด้วยนะไม่ใช่เลวธรรมดานะแต่เลวเลวถัดมานะครับบอกว่า กูจะบอกมึงเลยนะมึงเล่นกับใครไม่เล่นมึงมาเล่นกับพี่อุ๊บน่ะมึงเตรียมตัวขุดรูอยู่ได้เลยนะงานนี้มึงจบกันแน่นอนถัดมานะครับบอกว่าอย่าได้แคร์มันเลยค่ะพี่อุ๊บพวกเราน่ะจะตามเช็คบิลมันเองค่ะถัดมานะครับบอกว่าเกลียดมันมากนะแรกๆก็ชอบนะพักหลังน่ะหน้าไม่อยากเห็นเลยเกลียดถัดมานะครับบอกว่าพี่อุ๊บคนมันเหี้ยน่ะคงไม่ดี ถัดมานะครับบอกว่า กระแสตกจิตตก FC เหลือน้อยดิ้นหนีตายแต่ก่อนน่ะเคยคิดว่าคนนี้จะเสียเพราะเมียก็เป็นจริงๆแต่ตอนนี้น่ะกรรมของตัวเองกระทำของตัวเองปรง ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้รถตู้ตำรวจรับคนไป2คนตั้งแต่เมื่อวานบ้านสี่หลังมีสะเทือนแน่ทนายอุทัยวิเคราะห์วันนี้ขี่ช้างให้สบายใจคุกคุกคุก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นนะครับคนแรกบอกว่าขอความจริงปรากฏเร็ววันถัดมานะครับบอกว่า รออย่างแรง ถัดมานะครับบอกว่างงกับเรียกหัวเราะแปลกๆถัดมานะครับบอกว่า เมื่อก่อนสงสารเดี๋ยวนี้น่ะ หน้าก็ไม่อยากเห็นถัดมานะครับบอกว่าโพสต์นี้ถูกใจมากถัดมานะครับบอกว่าสาธุสาธุขอให้จริงถัดมานะครับบอกว่าอันนี้เด็ดเด็ดถ้าคดีคืบหน้านะ กูจะจุดประทัด 10,000 นัดและถ่ายคลิปมาให้ทุกคนร่วมสาธุถัดมานะครับบอกว่ากูขอร่วมด้วยคนถัดมานะครับบอกว่าทำไมกูตกข่าวอะถัดมานะครับบอกว่าทำงานให้มันคุ้มกับ งบที่เสียไปเป็นล้านด้วยนะครับคดีเด็กคนหนึ่งอย่าปล่อยให้คนชั่วที่มันมีส่วนรู้เห็นและช่วยปกปิดความจริงมันได้รับกรรมที่พวกมันทำต้อนรับปีใหม่เถอะครับถัดมานะครับบอกว่าไอ้คุกคุกคุกถัดมานะครับบอกว่าสนุกให้พอไอ้จุดจุดจุดถัดมานะครับบอกว่าจับให้หมดสาแก่ใจตรูนักถัดมานะครับบอกว่าขอให้เป็นข่าวดีรับปีใหม่นะชมพู่ถัดมานะครับบอกว่า ไอ้ขันทีขี่ช้างกับจุดจุดจุดถัดมานะครับบอกว่า งานเข้าพยานที่นำไปซัดมากๆเชื่อว่าทุกคนก็ต้องรักตัวเองเหมือนกันไม่มีใครยอมอุทิศตนให้กับดาราหรือผู้เกี่ยวข้องลอยนวลหรอกถัดมานะครับบอกว่ากูจุดธูปรอแช่งมันไปลงนรกให้ไวถัดมานะครับบอกว่าป่านนี้รวมตัวปรึกษาในครอบครัวและตัวรู้กฎหมายช่วยมันคดีแล้วนี่ถัดมานะครับบอกว่าจะไปคนสองคนรับรองได้ทั้งกวน กันเป็นพยานสักคนซักทอดกันเป็นพรวนถัดมานะครับบอกว่าถูกเดินแบบขี่ช้างไปหำหดแน่ถัดมานะครับบอกว่าลุ้นๆถัดมานะครับบอกว่าเมื่อไหร่ตอนไหนเราตกข่าวถัดมานะครับบอกว่า ขอให้เจอขอให้โดนกันทั้งหมดสนุกกันนะถัดมานะครับบอกว่า ยิ้มหัวเราะให้เต็มที่นะตอนนี้น่ะพวกครูรอสมน้ำหน้าอย่างเดียวน่ะบอกตามตรงคางคกขึ้นวอว่ะถัดมานะครับบอกว่ารอรอถัดมานะครับบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าเดินเลียนแบบสนุกสนานเดี๋ยวก็ไปอยู่คุกแล้วนะถัดมานะครับบอกว่าถ้าหมอปลาคุณน้ำฟ้าไม่มาน่ะตอนนี้คงไม่แกล้งเดินเดินตูดบานจริงๆอยู่ในคุกไปแล้วล่ะถัดมานะครับบอกว่าเลียนแบบพี่อุ๊บเลวอ่ะถัดมานะครับบอกว่าผมเข้าไปดูนี่ขึ้นเลยนะอย่างหมั่นไส้น่ะทั้งไอ้คนถ่ายคนเห่าถัดมานะครับบอกว่าฮัลโหลข่าวดีใช่ไหมถัดมานะครับบอกว่าขี่ช้างอย่าลืมจ่ายเงินเขาไปด้วยล่ะอย่าหาหน้าด้านถัดมานะครับบอกว่านั่นดิฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าโธ่ไม่ฟรีเหรอชินแต่รับเข้าไม่ขยับเวลาออก ความคืบหน้าล่าสุดหลังจากมีดราม่าเงินบริจาคของลุงพลโดยข่าวความคืบหน้าล่าสุดมีดังนี้ครับ ลุงพลยังได้นับเงินค่าจ้างให้กับช่างที่มาก่อสร้างพญานาคให้ช่างได้นับเงินว่าครบถ้วนหรือไม่พร้อมกางสัญญาให้ดูว่ามีการจ่ายแบ่งเป็น3งวด โดยวันนี้เป็นการจ่ายงวดแรกก่อน อีก2งวดยังไม่ได้เบิก 400,000 บาท เงินยังคงอยู่ในธนาคารพร้อมกันนี้ลุงพล ยังได้โชว์สมุดบัญชีเบิกวันนี้ 500,000 บาท ยอดคงเหลือ 811,197.89 บาท อย่างไรก็ตามลุงพลกล่าวถึงมาตรการการป้องกันโควิดที่บ้านว่า ตนนั้นได้พกหน้ากากอนามัยติดตัวหลังมีการระบาดโรคโควิด -19 ก็จะต้องป้องกันตัวเองให้มากขึ้น การ์ดอย่าตกและรักษาระยะห่าง ส่วนเจลแอลกอฮอล์นั้นและหน้ากากอนามัยก็มีทางแฟนคลับส่งมาให้ อีกทั้งตนได้นำเจลแอลกอฮอล์ไปวางไว้ที่หน้าบ้านด้วย ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นป้าของน้องชมพู่ถึงกรณีของขวัญในเทศกาลปีใหม่ให้กับยายสมควรและตาชาญป้าแต๋นถึงกับหัวเราะและบอกว่าความจริงไม่ได้บอกใครเลยแต่คาดว่ามีคนเดียวที่รู้เรื่องนี้ นานมากแล้วที่ไม่ได้มีโอกาสให้ของขวัญแม่ตัวเองซึ่งก็ได้เตรียมให้กับตาชาญยายสมควรและก็พ่อกับแม่ของลุงพล เมื่อถามว่าการให้ของขวัญแสดงว่าความสัมพันธ์กับครอบครัวดีขึ้นใช่หรือไม่ป้าแต๋นกล่าวว่าความสัมพันธ์ที่ดีมีมาตลอดไม่เคย ลบหายไปเลยแต่เป็นช่วงจังหวะที่เราประเมินว่าควรจะเข้าไปหรือไม่เข้าไป แต่จะมีช่วงที่ นำของจากแฟนคลับไปให้ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีและส่วนตัวไม่เคยคิดไม่ดีกับพ่อแม่อยู่แล้ว ส่วนมาตรการโควิด -19 ตนก็จะติดแมสไว้อยู่แล้ว และช่วงหลังๆแฟนคลับก็ไม่ได้เข้ามาบ้านเยอะเหมือนเมื่อก่อน สุดท้ายนี้ทีมข่าวถามป้าแต๋นพอแง้มได้หรือไม่ว่าของขวัญคืออะไรป้าแต๋นกล่าวว่าก่อนหน้านี้ได้ซื้อนาฬิกา ให้ตาชาญกับพ่อของลุงพลแล้ว และครั้งนี้จะมีของขวัญพิเศษขึ้นมาหน่อยให้กับยายสมควรและแม่ของลุงพล ซึ่งไม่เคยให้มาก่อน ครั้งนี้ก็เป็นของแม่บ้าง ของขวัญที่ซื้อจะมอบให้ในวันเคาน์ดาวน์ปีใหม่ จะจัดที่บ้านพร้อมเชิญพ่อกับแม่ทั้งสองฝ่ายมาร่วมด้วย